กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคน ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้เมือบ้านพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศฮอบหนทางพี่น้องเอ้ย ทางเมือพี่น้องเนาะ ทางเมือบ้านพี่น้อง นี่คือทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางขึ้นบ้านพี่น้องเอ้ย เมือคนเดียวพี่น้องเอ้ย ลมแฮงพี่น้องเนาะ บรรยากาศ นี่ก็ได้อยู่บ้านนาพี่น้อง อยู่บ้านนาพี่น้องเนาะ บรรยากาศเนาะ ครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บ้านดินทรายพี่น้อง บ้านดินทรายพี่น้อง บ้านดินทราย บ้าน วัดน้อยพระบาทพี่น้องเอ้ย แม่นแล้ว น้อยพระบาท ตลาดพี่น้อง มาคือเก่า มาคือเก่า ตลาด ตลาด ไป รถหลาย ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ หลายที่พี่น้อง ตลาดเนาะ รถหลายพี่น้องเนาะ รถหลาย โอ้ ได้ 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 โอ้ แล้ว ว่าน้อยก็ถ่ายเป็นระยะระยะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ระยะระยะ ทางก็เป็นไกล ถ่ายเพิ่นถ่าย ถ่าย ทางขึ้น ก็ได้มาคนเดียวพี่น้อง เพราะว่าเขามานำเขาแม่กันเนาะ ไกลพี่น้อง มาก็ คือเก่า ไป มีป่ามีดอน มี ป่าแน่ก็ ได้เนาะ คือว่าได้ น้องเอ้ย บ่าวน้อยหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยหลายๆเนาะ นี่ก็ได้มาฮอด บ้าน เอาไว้โอกาสหน้า เอาไว้ เดี๋ยวว่าน้องสิมาถ่ายอีกเนาะ คือว่า บ่น้อยก็พักผ่อนละ ได้ ถ่ายแต่ว่า ไปก่อนเนาะ ใกล้สิฮอดปากสะพานแล้วพี่น้อง คือทางแวะลงเนาะ ลงไป ทางลงไป สะพาน ประมาณ ปีกว่า ตอนนี้บ่าวน้อยก็ได้ฮอดเซบังเหียงแล้วพี่น้อง ฮอดเซบังเหียงพี่น้องเนาะ ฮอดเซบังเหียงพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่เซบังเหียงพี่น้อง เซบังเหียงพี่น้องเด้อ แล้วก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปก่อนได้ฉะนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องเนาะ ไว้คลิปหน้า สบายดี